พลัง Soft Power ความงามไทยครองใจชาวจีน การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวาระฉลองความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปีได้สร้างปรากฏการณ์ฟีเวอร์ขึ้นในแดนมังกรอย่างไม่เคยมีมาก่อนข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุว่าเพียงไม่กี่วันที่มีข่าวการเสด็จถูกเผยแพร่ในสื่อจีนมากกว่า 20,000 ชิ้นและที่น่าทึ่งคือความเห็นจากชาวเน็ตจีนสูงถึง95%เป็นไปในเชิงบวกโดยเฉพาะบนแพลตฟอร์มอย่างเว่ยป๋อและโต่วอินที่ชาวจีนต่างพากันแชร์ภาพความประทับใจหัวใจสำคัญที่เป็นกระแสไวรัลคือพระสิริโฉมและพระราชอัธยาศัยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสื่อจีนต่างพากันชื่นชมในฉลองพระองค์ชุดผ้าไทยที่ทรงเปลี่ยนถึง 9 ชุดในแต่ละลุคซึ่งชาวจีนยกย่องว่าเป็นความสง่างามและมีระดับเป็นการนำผ้าไหมและงานฝีมือไทยมานำเสนอสู่สายตาชาวโลกในฐานะ Soft Power ที่มีชีวิตปรากฏการณ์นี้ไม่ได้สร้างเพียงความชื่นชมเท่านั้นแต่ยังส่งผลเชิงบวกต่อความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวไทยอย่างมหาศาลภาพลักษณ์ของไทยพุ่งแรงที่สุดในรอบปีจนเอเย่นทัวร์ในจีนมียอดสอบถามและจองแพ็กเกจเที่ยวไทยเพิ่มขึ้นทันทีเพราะความรู้สึกว่าไทยจีนคือครอบครัวเดียวกัน วันนี้ผ้าไทยจึงไม่ใช่แค่เครื่องนุ่งห่มอีกต่อไปแต่คือพลังที่ประกาศให้โลกได้รู้ถึงความงามแบบไทยที่ครองใจทุกดวงใจของชาวจีนช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตฟื้นฟูเศรษฐกิจและภาพลักษณ์ของประเทศอย่างสง่างามและยั่งยืน